ครับผมวันนี้ผมก็มีฟุตบอลมาฝากกัน อีกหนึ่งคู่อีกเช่นเคยครับ วันนี้ มีมาฝากกันแน่นอนครับ เป็นฟุตบอล ลีก โปรตุเกสลีก 2 ครับ เป็น เฟ เรนเช่ เตะกับซาเวสอันดับ 5 ครับ อันดับ 3 แต่ไม่กล้าต่อที่ครึ่งลูกแต่ไหลลงมาปอบวก 10 ก็แสดงว่าเจ้าบ้านยังเหนือกว่า แต่ ผมคิดว่าซาเวสนั้น เป็นทีมที่ ไปเยือนแล้ว 5 นัดหลังสุดเล่นดีมากๆครับ ไม่ แพ้ไปถึง 4 เกม เสมอแค่เกมเดียวครับ กินราคาปอ ไปถึง 5 เกมรวด วันนี้ผมคิดว่า อยู่ฝั่ง ซาเวสลองปอซาเวสไปเลยครับ วันนี้ผมคิดว่า ซาเวสไม่แพ้เต็มที่เสมอครับ ลุ้นชนะกินเต็มแล้วก็กินครึ่ง รองซาเวสหลังจากจบคลิปนี้แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ลีกโปรตุเกสดิวิชั่น 2 ให้ลองซาเวส ครึ่ง ลองปอ ลองซาเวสครับ ขอบคุณครับ